ทำไมพี่ทำแบบนี้
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษเจ้าจริงๆ พี่ขอโทษน้องๆทุกคน
พี่มังราย พี่ทำอย่างนี้ทำไม พ่อแม่เราไม่เคยสั่งสอนมา ให้พี่เป็นคนแบบนี้ ฉันคิดว่าพี่นะ คือผู้นำ นำทางให้น้องทั้งสองคนนั้นเดินตามรอย อะไรสิงใจพี่อยู่
มังลาย บุคคลที่ตบัดสัตว์ เท่ากับว่าบุคคลคนนั้นทรยศตัวเอง ตัวยังทรยศตัว ใครจะให้ความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพี่ พี่ไม่รักษาคำพูด พี่ไม่มีสายเลือดพ่ออยู่นิดเดียว ฉันสิ ฉันมังนาลามีสายเลือดของพ่อ ฉันพูดสิ่งไหนฉันจำได้ แล้วฉันต้องทำให้ได้
พี่มังลาย พี่มังลาย
มังนารา
พี่มังลาย
พี่ขอโทษ
พี่มังนารา
ที่ทำให้ตระกูลเราต้องด่างพร้อย ต้องทำให้เจ้าต้องเสื่อมเสีย
พี่ฟังฉันนะ ฉันเป็นคนพูดน้อย แต่ฉันเอาจริง
โอ้
สั้นแต่ได้ใจความด้วย
พี่มังลาย พี่ทำไมเป็นอะไรนะ พี่มังลาย พี่มังนารา ถึงพี่มังลายจะชั่วจะเลวเที่ยงใด เขาก็เป็นพี่ชายของเรา ใช่ เราเป็นสายเลือดเดียวกัน พี่มังลาย
ลีลาวดี ลูก จะพี่เป็นอะไร ช่วยดูแลลูกด้วย ขอโทษแม่บางทีน้อย ขอโทษจริงๆขอโทษทุกคน
พี่ต้องไม่เป็นอะไรนะพี่
นี่หรือ ชีวิต ของบางราย เมื่ออยู่มันปลายชีวิต มันช่างโหด อำมหิต เสมือนมีพิษใส่แผล มองน้องร้องไห้ พี่อภัย
พี่เป็นอะไรนะพี่
ให้เจ้า ทั้งที่มังราย มันปวดร้าว ใจ พี่เล่าล่อแล ดูแลตัวเองด้วย
เอามือสอด กอดพี่ ท่านปลานี กับน้อง เจ้ามังนารา น้ำตานอง ชีวิตพี่ต้องพ่ายแพ้